ใช่แหวนที่สปอนเซอร์ให้มาใส่ประชาสัมพันธ์ฟรีๆอย่างแน่นอนค่ะ
ทำงานกันเก่งมากนะไปสืบรู้มาว่าแต่ละคนใส่แหวนยี่ห้ออะไร
นี่ไงคุณผู้ชมไปสืบว่าแหวนพี่เค้กนี่เป็นยี่ห้ออะไรแล้วใครเป็นคนให้ไปลองสืบกันมาดูนะคะเผื่อจะได้เป็นข่าว
เดี๋ยว อ๋อย อ๋อย อ๋อย
gossip เหมือนดาราเกาหลีบ้างนะคะทำไมใส่นิ้วก้อยอ่ะใส่นิ้วนางไม่ได้
อ๋อยไม่หรอก นิ้วนางไม่ได้แล้ว
<laughs> ตอนแรกซื้อใส่นิ้วนาง
ใช่ตอนนี้ต้องเปลี่ยนมาใส่นิ้วก้อยเพราะว่าใส่นิ้วนางไม่ได้แล้วเอาพอนี่คือความบันเทิงนะครับมาฝากกันช่วงเที่ยงวันนี้ครับ
นะคะ